สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนต์โอมชาแนลนะครับ ฝนหลังจากหยุดตกไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะฮะ ตอนนี้ก็มืดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ชม
ขาไผก็ได้
อืม
หาเสือบ่
แมน
อ้าวแล้วเสือเอาขาหยังสนะ
เสือไม่มีขาบ่
มีหลายขาครับผม
โอ้นั่นก็ยืมไปก่อนเด้อ
นี่ค่ะแม่ดาก็ยืม
มานั่งมานั่งคุยกับลุงสางเพิ่นมีหยังสิเว้านำนี่นะ
ขานะขากล้อง
อ๋อ
อืม
ขาข่อยเจ้าคุณแล้วไว้ใส่ละ
เพิ่นว่าอัน
หึเบิ่งก่อน
อันผู้ใด
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ผู้ใดได้ล่ำเมื่อกี้อันก็เอามาแบ่งกับ อันบ่าวบ้านนาเพิ่นนำเพิ่นว่า
บ่
เออเพิ่นสิเก็บบัดนี้ต่อไปเพิ่นสิเก็บค่าอันค่าบ่าวบ้านนาเทพปูน
เออ
เออ
หัวละ10คน10คน10คน
เอาหัวละสิบ
ทุกงวด
สิบบาท
โอ้
เออเอาเออ หัวละ10บาท หัวละ10บาทต่อคน
เออ
เอาไปอันอัน
อาด
บอกจอล่ำนั่นใดก็ต้องให้ค่าข่อยเทปูนน้ำ
เท เทล่ำยังล่ำบ่
สิบบาท
เออบอกจอล่ำได้นี่น่ะ
จดไปเด้อจดไปเด้อของคอยทาเสียที่เดียวเป็นหมื่นพันพันสิบบาทแล้ว
เออ
ครบมือแล้วค่อยมาเอาอันมา
มันหน่อย เออ ไปเอาบ้านไล่เลย
อ๋อครบมือแล้วค่อยมา
จดไว้คอยมารับจากเทือละ
อันนี้ก็คือที่แบ่งกันกับลุงสร้างเด้
โอ้ลุงช่างก็คุณทีเดียวนะคะกำลังจะ
เออคดหมื่นแล้วเจ้าไปเอาเลยบ้านไร่ผู้หลวงคอยที่เอาให้โอนเลย
นั่งพักผ่อนนะคะกำลังจะนั่งพักผ่อนเสียงดัง
แม่ออฟ ถึงกำหนดหนึ่งหมื่นแล้วโอนมาทันทีวันนี้เด้อ
เอ อ
นับพ่อเวลาข่อยมาล่ำก็จะเทือ
พอกสิตีรวดเดียวพูนแล้ว ปีละหมื่นพูนแล้วเจ้า
เออก็ได้การแล้วข่อยสิโอนพร้อมโอนข่อยเมื่อหาหน่อไม้ให้เจ้าบ่พ่อเดือนดอกเงินหมื่นหั่นน่ะ
เออเว้าถึงน้ำไม่แล้ว
หึ
อันมีผู้หนึ่งตั้งตาเจ้าเลี้ยงตะกะแตนตาที่แรก
เออ
อืม
รับปากข่อยว่าข่อยสิได้ก้อนหมู่เลย
ผู้ชายคนนั้นบ่
อ่า
มีผู้ชายคนหนึ่งแล้วว่า เออ
เออ
ผู้ชายอยู่บ่เคย
ตกลงกันลงตัว จนเท่าเดี๋ยวนี้ให้ได้อยู่ตะกะแตน
โอ้ข่อยหาซื้อแล้วบ่เห็นแล้วบัดนี้
จนตะกะแตนดับแนวไปแล้วปะตั้งกาก็บินหนีไปแล้ว
ส่ง ส่งไปให้ข่อยใหม่เด้อซื้อหั่นเด้อ
ปังอ้อปังอ้อ พอเห็นอยู่ข้างหน้าหันตัวหนึ่งหนามาให้เล่านะ
ปาตั้งกาก็บินหนีไปเลย
นั่นกับป้าแตนหันได้หนึ่งโลข่อยส่งมาให้แล้วนี่
มีจังกินบ่มีจังกิน
นั่นมีจังกินบ่มีจังกินบ่จักว่าจังได้แบบนี้
คนก็ว่าอยู่เลย
ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเด้
ฮะตกลงกันแล้วบ่
อย่าว่าพี่เลยอำนาจอยู่น้ำข่อยได้ตอนนี้
ขอโทษครับขอโทษครับ
เออ
อุ้ยจะเหิงปันใดดอกจังสีเสื้อไผ่เนี่ยทาคนหอดหมื่นพุ่นบ่
ปวดโทษเลย
เออ
หาคนหอดพันผู้เดียวผู้ใดเขาเจ้ามาหาได้ครบอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ย
โอ้มาแล้วมาแล้ว
บ่ได้นักอย่างดอกนักไฟนี่ละ
ถอยหลังมาถึงปากทางเข้าร้านสมพร
เออนะกำลังสิเว่าอยู่ได้ว่านะ
ยกล้อยกล้อเพราะว่าปูนี่แล้ว
ปากเลยนะฮะ
ยางหลังแบ่นเลยน่ะไอ้ปูลงน่ะโอ้ยางเก๋บัด
เอาเอาเอาคุณปุ๊มาเท เอาคุณปุ๊มาเทเอาซอยซอยแล้วไปดอกเด้อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย หิวหิว
อ๋อ
ซอยกันเด้อ
หิวหิวดาวมันใบ
อันนี้บ่
ซอยกันเด้อ
ซื้อๆนี่วะ
อันน้ำเขียวน้ำแดงนี่บอกว่าสะพายลูก
แช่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 เอามาแช่เอามาแช่
นี่แหละสบายพุ่นน่ะไปมอบไปเพิ่นเลย
อันนี้บ่เสื้อผ้าให้นะ
เอา
หน้าหาวเลยทั้งที
เซอร์ไพรส์
ถูกเซอร์ไพรส์เต็มคันรถเลย
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เต็มคันรถ
เต็มขึ้นรถเลย
เออ
ตะกะแตนปลาทังกาก็ให้ได้กินอยู่
คนเฮ็ด จากคนเฮ็ดลีลาเนาะเฮ็ดลีลากระดอกกระ
แต่มันบินหนี้เบิด
ลุงดำบอก
เดีย FC เข้ามาช่องแอชิด
มีอยู่อันนึงนี่
หนึ่งพันเร็วๆเด้อ
แต่ว่ามันเปื้อนน้ำแล้วเดี๋ยวน้อง
ไปนับเปิดผมอยู่แถวสามน้ำแข็ง
มันเปื้อนน้ำแล้ว แต่ว่าข้างในมัน
ขนาด
อืม
ขนาดคอยขึ้นไล่ผู้เดียวได้เนี่ยนะ
เขายังบ่ฮอดบ่
ยังบ่หอดพันอยู่
โอ้ยสักหน่อยก็ฮอดเขาจะมาเซอร์ไพรส์น้ำเจ้าหั่นนะ
ไม่ได้เปื้อนเลย
แล้วขอเปลี่ยนมาสั่นว่า
ใครสิปักเปลี่ยนเนาะ
บอกว่านามีเซอร์ไพรส์นะครับ
นี่ลุงก็จนเกิดร้อนล่ะ
บ่แม่นบ่แม่นของข่อยดอกว่ะ FC เพิ่นฝากมา
จนเปิดพัดลมแล้ว
อ๋อ
FC เพิ่นฝากมา
FC ฝากมากอ่ะหิตเธอไพ่เถอะ
โอ้ติเพิ่นเอากระเป๋ามาให้
อืมกระเป๋า
เออเนี่ย
ทั้งกระเป๋าพร้อมบ่
ยี่ห้ออะไรนะ
อัน
หลุยส์วิตตอง
อยู่ในนี่ก็สิมีแนวเป็นรางวัลขวัญถุงอยู่เด้อ
ป๊าด ไปยับไป
โอ้
หาเบิ่งเอา
ยับไปยับไปเฮ้ยเบิ่งไปเบิ่ง
แล้วก็นับเบิ่งนำว่าครบหรือเปล่า
โอ้
เออจังไหนเนาะเนี่ยเนาะ
อุ้ยมอบให้ทั้ง
ไปเบิ่งน้ำมู
มา
กระเป๋า
เอามา
หาเบิ่งตัวซื้อเพิ่นก็อยู่ในนี่
เลย
โอ้
ขวัญถุงก็อยู่ในนี่
อืม
โอ้
หาเบิ่งเอาเปิดเบิ่งเอาทุกกระเป๋า
พอถือให้หน่อย
เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ
เอาซองไหนซองไหน
ได้ซ่องไหน
ซองเบิงซองเบิงเฮ้ย
แหน่มันเปิดอะโอ้โอ้โอ้ตีดนึงว่ะ
โอ้ยเนาะ
อย่าเปิดเถอะเดี๋ยวจะบุญจักก่อนเด้
เปิดทั้งไหนเนี่ยนี่
เออเอาเอา
โอ้ยยายอยากเปิด
เปิดทั้งไหนบัตรที่นี่
อ่ายับ
จักเด้
เออทั้งไหนเดี๋ยวทั้งไหนเปิดทั้งไหน
คุณย่าก็ไปต่อยแล้วบ่นี่ย่าก็
นั่นแหละเนาะเบิ้
ป๊า ด
คือคือมีมันคือ
งเฮ้ยจะเปิด
เออเอาเอาปะย่าชีเปิดดูเอาเปิดเปิดย่าชีจากเบิ่งดิห่านน่ะ
บ่มีสิมัน
ต้องอยู่โดนนี้ละ
เอาเจ้ารุ่นก่อนเอา
อยู่นี่
เจ้าให้เพิ่นเปิดตาตาเพิ่นเจ้าให้เพิ่นเปิดตาตาก็จะได้ครบแปดนาทีกันทุกคนตัว
อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยของเขาได้หาแล้วเด้อ
อืม
โอ้ได้หาแล้ว
โอ้ยเยอะเยอะเยอะจ้าอะไรได้มันสิเบิดก่อนเฮ้ย
โอ้
กระดาษกระดาษ
เอ้อ
เฮ้ย
โอ
โอ้
้
อ้าปากเลย
อ๋อมีกระดาษ
อ๋อมีกระดาษ
ก็ได้
โอ้ยมีกระดาษอ่านก่อน
เช็คเช็ค
อันนี้ อันนี้กระเป๋า อันนี้ผู้เพิ่นมอบกระเป๋าให้
พวกหม้อกระเป๋า
ใบนี้ของลุงค่ะ ขอให้สุขภาพ
อืม
ได้เช็คนะฮะอ่ะไม่ใช่
แข็งแรง เป็นที่รักของ FC TP ทั่วโลกนะคะ ขอให้เจริญร่ำรวยนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะลุง
อืม
และป้าด้วย พักครมนชาแนล น้องพิกกี้
อืม
น้องผัดไทยกุ้งสด
ครับ
โอ้
มันอ่านอ่านมาจากไหนบัดนี้ยาชียาเนี่ยนี่
อ่าบัดนี้
อ่านบออกแล้วกลับหัวแบบนี้
เงินเงิน
พี่แสงดาวอน
ครับ
หนึ่งหมื่นบาท
โอ้
พี่จิกกี้ห้าพันบาท
ครับ
พี่ผัดไทยกุ้งสด บวกพี่กันที่มาห้าพันบาท รวม
เอาเอาเอา
อ้าว
เป็นสอง
อาซีก็
อ้าว
แสน
ไปบีบ
ตรวจ
บาท
กระเป๋าเขาอีก
สองหมื่น
อ๋อสอง
สองหมื่นนะ
บ่
เอา
เดี๋ยว
โห
มันอยู่ห้องเรือเสือคือไม่
มันติเข้า
เจ้าที่นี่ครับหมื่นแปดได้จนอยู่นี่สองหมื่น
เห็น
แสนแปดหมดแล้ว
เออแสนแปดสองหมื่นบาท
เออขอบคุณมากๆ
เซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับ
อ่ะให้ไว้
เลยนะ
ขอบคุณ
ใส่เป็นส่วนโตว
ขอบคุณคุณแสงดาวอนแล้วก็พี่ติ๊กกี้นะครับ
เออให้ไว้ใส่เป็นส่วนตัว
แล้วก็คุณผัดไทยกุ้งสด แล้วก็พี่กันที่มานะครับขอบคุณครับ
อย่าให้ป้าเอาไปเด้อ
อื
ป้าบ่รู้แล้วเขาบ่เอิ้นป้ามาเลยข่อยแบบ
ม
ลงลงคลิปอย่างนี้ลง
รอให้ป้าเข้าเฮือนเด้เมื่อ
เออ
เหรอ
กี้เนี่ย
เป็นความลับ เป็นความลับ
ลงคลิปจากสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง
ให้ให้หาเพิ่งเองว่ะ
ของข่อยไล่สดบ่
อันนี้ไลฟ์สดนี่เต็มเต็มๆ
เอ่อไล่สดพร้อม
พูดความว่าไล่สด
นี่
ที่จร ที่เหลือบ่
บานเนี่ย
คือ
เป็นพันแล้วบ่ไล่สดหังกับเบิ่งนุคนเท่าใดอยู่หั่นน่ะ
เออ เดี๋ยวหาเบิ่งดูบัตรเจ้ากระเป๋าได้บัตรนี่
หมื่นแล้ว ก็คือเห็นว่าอันเป็นหนี้สิทธิ์อยู่สองหมื่นก็ใส่หนี้สิทธิ์เหรอ
เออ
แล้วก็แล้ว
เอ๊ะมีมีคนซื้อมีคนซื้อสิทธิ์อยู่ในโลกนี้บ่ครับ
จำ
บ่มีเห็นแต่บาบานนะ
บัตรเออ
มีแต่บาบันนะ
บอก
อืมบ่มีสิทธิ์
สิทธิ์ตายแล้ว
ไปแล้ว
ชื่อนี้ไม่มีอีกแล้วบ่
ไม่มีอีกแล้ว
ชื่อนี้ไม่มี
มีแต่บาวบ้านนา
เปิดออกมาแล้ว
ไปบวชแล้วไปบวชแล้ว
โอ
โอ้ไม่มีอีก
้ ว้าว
อ้าว
ไม่มีอีก
ช่องแรกไม่เจอนะ
เอาบ่พอบัดนี้
มันมีหลายช่อง
ตายแต่หนุ่มบ้านหน้าบัดนี้
มีหลายซอกใช่ไหม
ติดเล็บไหลดิ
อย่าสิทธิ์
ย่า
ย่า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 
อ้าว
ย่าเห็นบ่
แสดงว่าบ้าบ้านหน้าเอาละเด้
เออ
เออ
คอยอุบอิบเอาแล้วนี่
อเงินหั่นน่ะ
อะมันเอาเพิงได้ลุง
อ้าขนาดย่าช่วยหาก็ยังไม่เจออ่ะ
อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้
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 โห
ไม่นับ
ไม่นับ
เชื่อใจว่าครบ
กระเป๋าไม่ได้รูดซิปนะ
เจ้าบ่ขึ้นมาก่อนดิอุบอิบเอาได้บ่
มีเงิน แต่กระเป๋ามีซิปนั้น
บ่
เออเห็นนับอยู่ลานขาด
ไม่มีเงิน
บ่บ่คือไผว่าเมื่อวานวะ
ใบหนึ่ง
อ่า
ใครจ่ายปูนเมื่อวานเนี่ย
เออเสือดิเสือว่า
แน่ยิ้มเลยเสือพาไป
ไม่ ย่าด้วยย่าด้วย
ใครจ่ายปูนครับปูนเมื่อวานเนี่ย
กล้องมาสูงไปไม่เห็น ไม่ค่อยจะข้าง ไม่พบบ่
เอา
เจ้าคือให้กล้องสูงแท้
เสือให้เขาเที่ยวแรกไปสั่งปูนหกคิวให้ไปทั้งสองมัดเลย
มาโทรหาป้าแตนท่านที่
มันก็เป็นอย่างชมวิว
อ๋อสมวิวแต่เอ็มดีมึง
ป้าแตนโทรมาหาลูกละแม่
อืมเห็นเป็นอย่างครับบ่เห็น
พอพอเที่ยวสองมาสั่งอีกห้าคิว ไม่มีตังค์จ่ายเขาทีนี้
ไม่มีตังค์จ่าย
เงินติดเล็บบ่
ลักเอาของเพิ่นสองพันเลย
โอ้ย
พี่เสือ
ไม่ได้เบิ่งแล้วเนาะเสือ
เที่ยวเที่ยวสองมันยังไม่จ่ายอะนึกว่าจะจะรอจ่ายเที่ยวที่สามเพราะสั่งอีกสองคิว
อืม
พอเที่ยวสองเที่ยวสามมาสองคิว จ่ายเขาไปสี่พันกว่าบาทพร้อมบวกค่าเที่ยวด้วย
อืม
ทีนี้
ต้องโทษพี่เสือ
ถามว่าปูนกี่คิวจ่ายเงินจ่ายครบแล้วยาชีนับครบแล้ว
บ่นับจักคนจะอาชีกับบ่นับ
นับไปกี่คิว
พี่เสือกับบ่นับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ป้านับคนเดียว
ย่าย่าก็ไม่ได้นับเสือก็ไม่ได้นับ
เออกับป้ามาเฮ้อเขาก็ยืนเธอเสือเพื่อลุงเนาะ
เออ
ค่อยสั่งปูนสิบสิบเอ็ดคิวไง แต่ว่า
ป้านับแล
เออ
ป้าสั่งไว้ป้าจ่ายตังค์ไว้สิบคิว
้ว อืม
ก็ว่ายังไงมันต้องเข้าเนื้อพวกเจ้าพันสองพัน
ก็ ส้มตำส้มสูตรเอาตำเลย
บอกป้ามาเสือเนาะ
เอ้า บริษัทคิงก็บ้าโทรมาก็เลยบอกว่า
ทำไมมันสั่น
ลุงพลจะโอนเมื่อไหร่คะวาสัน
พ่อยายหนิงแล้วสั่น
เออ
ว่า
เออ
ลุงพลเที่ยวเที่ยวสองจะโอนตอนไหนคะเดี๋ยวจะส่งให้เจ้านายดู
อ่านะฮะ ก็ เป็นเหตุการณ์
อ้าว
อ่า
นะฮะเรื่อง การจ่ายค่าปูนเมื่อ
เอาละเด้อบ่านี่
เอาแล้วโดน
วานนี้นะครับไม่ได้
เงินคือใจายไปเบิดแล้วติ
ก็
นับเงิน
อย่าเย
เออ
นะฮะ
ะ
เสือบอกว่าจ่ายหมดเลยก็ถามเสือว่าจ่ายตอนไหนจ่ายเที่ยวแรกไปหมดเลยจ้าที่ให้มาก็จ่ายหมดเลย
เงินทั้งถุงยกให้เขาเลยนะฮะ
เอาคนขับรถก็ไม่ได้นับบอกบอบ่ได้นับ
ไม่มีใครนับสักคน
แล้วเสือก็ไม่ได้นับบอกบอบ่ได้นับ
เสริมก็มีนะป้าแตนนับเอามาแล้ว
ทีเนี้ย ทีเนี้ยพนักงานเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวขอเช็คดูเงินก่อนนะครับ มีพนักงาน YouTube ผมมาจ่ายเที่ยวแรกไปหมดแล้ว ให้ไปทั้งหมดสิบคิว
อืม
จ่ายทีเดียวเลยเที่ยวแรกเลย
โอ้อัน เจ้าของกระเป๋าเขาเจ้าอยากให้สะพายเบิ่ง
เขายังไม่นับทีนี้น่ะ
ลุง
พนักงานเขายังไม่นับเขาก็เลยนับครับ
ฮะ
เจ้าของกระเป๋าเขาเจ้าอยากให้เจ้าสะพายไปเบิ่ง
อาสบาย
อ๋อ อยากให้สภาอยากให้สภาย
โอ้รอบอ เออ
อันนี้กระเป๋าหลุย
เออ
หลุยอะไร
ของหลุยส์วิตตอง
ของขวัญของขวัญนะเซอร์ไพรส์
ลุยวิตตอน ลุย
อ่าวีลูชั่นป่ะ
ลุยวิตตอง
หลุยส์วิตตองป่ะ
เออ
ลุงเขารู้เขาแกล้งเล่น
เอารอไปบัดนี้เอา
เฮ้ยพี่ชิดผมว่าลุงไม่คือ
พอ
ไม่คือไม่คือไม่คือ
พอใจไปบัดนี้
คือใครคือใครคือ
พอใจไปเจ้าของกระเป๋า
ไม่คือครับไม่คือ
นี่แหละครับลุงสะพายให้แล้ว
ไม่คือใช่ไหม
ไม่คือครับไม่คือ
ให้ผมซะ
ผมผมว่าผมผมน่าจะคืออยู่ครับ
อันนี้เป็นกระเป๋าของพี่พัครมนนะครับ
ไม่คือครับไม่คือ
ถ้า FC สนใจ
อืม
สามคนสามคนเพิ่นรวม
ก็
สาม
ก็ครับ
เงินกันซื้อให้
น่าก็ทักเข้าไปที่ช่องของพี่พัครมนนะครับ
สามคน
น่าจะมีกระเป๋าเยอะอยู่นะครับ
นี่
อื
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นกระเป๋า
ม
อ่า
Second hand
มือสองป่ะเนาะ
อืม
มัน
อันไม่ได้
ใช่ไหม
มันจะคือแบรนด์เนมมันจะมีมือหนึ่งมือสองด้วย
อาจอาจจะเป็นกระเป๋าที่ที่ที่เป็นกระเป๋ามือสองเนาะเหมือนกับ
อืม
ใช่
รองเท้ามือสองที่
ใช
แถ่วๆแบรนด์นะนะครับ
แม่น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 
อืม แต่มันเป็นแบรนด์เนมนะครับ
ก็ลองเช็ค
แบรนด์เนมแบรนด์เนม
ที่พี่พัครมนดูนะครับ ว่าใช่หรือใช่ของแท้หรือเปล่า
ครับ
อืม
ว่าว่าเราตอบไม่ได้เนาะ
ครับ
อืม
ย่าชีน่าจะเข้าอยู่นะนี่กระเป๋าใบนี้
ต้องสอบถามพี่พัครมนเองแต่ก็สวยครับสวย
ฮะ
ย่าชีน่าจะเข้าอยู่ย่าว่า
ครับ
ถ้า
ถ้าถามผมผมก็จะบอกว่า
น่าน่าย่าน่าจะคือนะ
ถ้าว่าถ้าเรียกว่าเป็นกระเป๋ามือสองอาจจะมันมีตำหนินิดนึงมันเลยกลายเป็นมือสองเนี่ยเนาะ
ให้ลุงซะ เขาให้รางวัลของขวัญวันเกิดลุง
ย่าคืออยู่นะย่าสสะพายไปจ่าย
บ่ยากละคือและล่ะ
อันคอยเอาเอาที่ไปกระเป๋าจะเอาไป
ตลาดอ่ะโห
อันอยู่ในกระเป๋า
ครับออกรบลุง
จิโก
เหมือนบางระจันเลย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมนต์โอมชาแนลนะครับผม
วันนี้ วันนี้เราต้องอุ้มแล้วแหละจิโก
นี่ฮะ
บางระจันแล้วงานนี้
วันนี้ต้องอุ้มแล้วแหละ
ต้องคุมเหรอ
ของ